ประทับใจกับงานของบริษัทมากเลยครับ ที่เรื่องการผลิตทุ่นลอยน้ำสำหรับ ข้าม แม่น้ำ แล้วก็ทุ่นสำหรับเป็นท่าเรือนะครับโอ้โหมีรถวิ่งในทุ่นได้เลยนะฮะรถคันใหญ่สำคัญคือการทำเป็น เหมือนกับบ้านเลยนะฮะสำหรับเป็นแพ เที่ยวใน แหล่งน้ำได้ด้วยนะฮะครับรู้สึกปลอดภัยมากแข็งแรง เหมาะนะฮะในที่จะ นำไป ผลิตหรือใช้ที่รีสอร์ทที่มีแหล่งน้ำหรือในอุทยานแห่งชาติทั่วประเทศนะฮะอยากให้ หัวหน้าอุทยานแห่งชาตินะลองมาดูงานหรือเจ้าของรีสอร์ท นะขอฝากให้สมาชิกสมาคมอุทยานแห่งชาตินะช่วยกันมาอุดหนุนธุรกิจของที่ปรึกษาสมาคมอุทยานแห่งชาติของเรานะฮะที่สมจิตท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีบริจาคให้กับที่ดิน ในการที่เราได้ที่ดินคืนที่จังหวัดน่านมาแล้วนะฮะ เป็นเงินเกือบสองแสนบาทนะฮะต้องก็ขอขอบคุณท่านจริงๆขอเชิญ สมาชิกทุกท่านมาเยี่ยมชมนะฮะครับขอบคุณมากนะครับ